ผมชอบมากเลย น่าจะเป็นคุณคริสจากเส้นด้าย
อ๋อค่ะ
น่าเสียดายที่ออกจากพรรคก้าวไกลแล้วไปลงสมัครพรรคเส้นด้าย
อืม ใช่ชื่อพรรคนี้เลยใช่ไหมชื่อพรรคเส้นด้ายเลย
ตั้งพรรคเองเลย คริสเนี่ยเรานึกถึงกันอยู่นะได้ใกล้ชิดกันตอนทำกิจกรรมเรื่องโควิดเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
ผมเชื่อว่าคริสอยู่เบื้องหลัง แกเขียนหรืออาจจะเป็นเส้นด้ายนะ
อืม
มันมีมุมจริงๆทำให้ต้องคิด เฮ้ยเรากำลังมาเถียงกันเรื่องอะไร ในมุมว่าจะเอาตัวบทกฎหมายไม่คำนึงถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในสังคมเลยเนี่ย ก็ขนาดกฎหมายตรงนี้ มองมุมแบบคริสเนี่ย ดูจะล้าสมัยไปทีเดียวไอ้ที่ถกกันอยู่เพราะอะไรน้องไบร์ทคริสเขียนว่ายังไง
บอกเป็นเจ้าของ
ไม่ใช่เพจเส้นด้าย
เพจเส้นด้ายค่ะบอกเป็นเจ้าของหรือถือหุ้นสื่อแล้วมันผิดตรงไหนนักการเมืองทุกคนทุกพรรคก็มีโซเชียลมีเดียของตัวเองหมดแล้วถ้าจะตีความกันแบบนี้ไม่งั้นนักการเมืองก็ต้องขาดคุณสมบัติทุกคนนะครับ
นั่น
แล้วก็เรียกร้องแฮชแท็กแก้รัฐธรรมนูญแก้มาตรา 98 วงเล็บ 3 คือพอพรรคเส้นด้ายเขียนอย่างนี้มาหลายท่านบอกเออจริง
ทุกคนหรือแทบจะทุกคนนักการเมือง
แล้วก็ทุกพรรค
ทุกพรรคอันนี้ทุกพรรคแน่ๆ
มีโซเชียลมีเดีย
Facebook ต้องมี
ค่ะ
TikTok ต้องมา
ค่ะ
ใช่ไหมน้องไบร์ท เป็นสื่อไหม
ใช่
ให้คุณกับตัวเองไหม
อืม
ให้โทษกับฝั่งตรงข้ามไหมไม่แน่ แต่ให้คุณกับตัวเองแง่แง่
ค่ะ
เป็นเจ้าของ Facebook ไหมเป็น
อืม
น้องไบร์ท
อืม
เป็นเจ้าของ TikTok ไหมใช่ โพสอะไรออกไป เพื่อให้ประชาชนเห็นแล้วมาเลือกตัวเองไหมใช่ เป็นสื่อไหมใช่
อืม
ยุบมันหมดไปเลย เอาตัวนี้มาเลยน้องไบร์ท
อืม
ท่านผู้ชมหวดไปชนิด ผิดกันหมดทั้งประเทศเลย ตัดสิทธิ์เลยทั้งหมดเลยในขณะนี้ ตัดไปเลย20 ปี
ค่ะ
พูดเล่น
<chuckles>
พูดเล่น ท่านผู้ชมอย่าด่าอย่าด่าเดี๋ยวสำนึกไม่ทัน พูดเล่น
<chuckles>
แต่มันจริงไหม
จริงใช่ถ้าพูดมุมนี้นะคะ
เป็นเจ้าของสื่อไหม
ก็ของตนเองอะโซเชียลมีเดียของตัวเองถูกไหมคะ
เป็นไหมเป็น
ค่ะ
อ่ะและกฎหมายถ้าบังคับใช้ไม่ได้
อืม ก็ต้องแก้ไขกันใช่ไหมคะ
หรือยังไง แล้วขนาดที่เป็นอย่างนี้กันทั่วไปหมด แต่ไปถกกันว่าตกลง ถือหรือไม่ถือ กิจการที่ตกลงเป็นสื่อหรืออยู่ไม่เป็นสื่อ เอาเป็นเอาตายกันเลย แต่ ไอ้เนี่ยเห็นจะจะน้องไบร์ท
ค่ะ
กกต.อันนี้เส้นด้ายเขาโพสต์
ค่ะ
แล้วอย่าบอกกกต.จะทำอะไรเพราะกกต.ทำอะไรปุ๊บกกต.โดนด้วยเพราะอะไร กกต.ออกกฎเกณฑ์ให้ใช้พวกนี้ยังไง
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
กกต.เป็นคนออกกฎเกณฑ์เองต่อไปนี้พรรคการเมืองนักการเมืองจะใช้พวกนี้จะต้องมีการลงท้ายว่าเป็นสื่ออะไรยังไงยังไง กกต.คุณออกกฎเกณฑ์ให้ใครใช้สื่อที่เป็นเจ้าของ โดนด้วย นึกออกหรือเปล่า
นึกออกค่ะ
คือถ้าเขาไปแอบใช้หรือไปใช้กันแล้วบางทีไม่ทันสำนึกไอ้ผิดไอ้จับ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 ถึงเวลานี้ เฮ้ยกกต.อนุญาต เพราะไปอนุมัติให้เขาออกกฎเกณฑ์ให้เขาเรียน1 2 3 4 5เนี่ยหรือยังไง ท่านผู้ชมเห็นกันยังไงครับ
ใช่คุณผู้ชม
คิดยังไงกฎหมายล้าหลังผมไม่ได้พูดท่านผู้ชมพูด นี่
คุณผู้ชมบอกจริงที่สุดใช่เลยค่ะ กฎหมายดูที่เจตนาอยู่แล้ว
เนี่ย คือถ้าจะเอาเรื่องว่าเป็นเจ้าของสื่อ เพื่อจะทำให้เกิดประโยชน์หรือประโยชน์กับตัวเองโทษกับผู้ต่อสู้ นี่มันเต็มโซเชียลเลยน้องไบร์ท ถามว่าทำอะไรได้ไหม แต่ กำลังจะไปดำเนินการกันอย่างที่ว่า
ค่ะ
เห็นด้วยกับคุณมาริกาจะเถียงกันทำไม แต่ปลายทางอาจจะเห็นต่างกันอยู่บ้าง น้องไบร์ท ท่านผู้ชมคิดเห็นกันยังไง แสดงความเห็นเข้ามาสักนิดหนึ่ง